วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง พร้อมด้วยคณะผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติด CND สมัยที่ หกสิบหก ซึ่งเป็นเวทีประชุมสำคัญระดับโลกในการแก้ไขปัญหายาเสพติดและแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างประเทศ จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรียโดยมีผู้แทนประเทศสมาชิก ยู เอ็น จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศเข้าร่วมประชุมกว่า หนึ่งพัน คน ประเทศไทยได้ร่วมเป็นกรรมาธิการ CND ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นสมัยที่ สิบหก ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ได้เผยแพร่พระอัจฉริยภาพและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงในการพัฒนาต้นแบบทางเลือกการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงที่เกิดประโยชน์แก่ประชาชนทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ ในการนี้องคมนตรีร่วมอภิปรายในกิจกรรมคู่ขนานหัวข้อ Hats on Heels The Inclusive Pathway on Alternative Development for Sustainability หรือสวมหมวกให้ดอย เส้นทางที่ครอบคลุมในการพัฒนาทางเลือกเพื่อความยั่งยืน เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและประสบการณ์จากอดีตที่ประเทศไทย ประสบปัญหาพื้นที่ป่าไม้ต้นน้ำลำธารเสื่อมโทรม จากการบุกรุกเผาทำลาย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ผลสำรวจจาก ยู เอ็น พบว่าประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกฝิ่นมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เฮกตาร์ ซึ่งโครงการหลวงเป็นองค์กรแรกที่เข้าไปพัฒนาพื้นที่สูงอย่างจริงจัง ตามพระราชประสงค์เพื่อช่วยเหลือชาวไทยภูเขากำจัดฝิ่น รักษาดิน และใช้พื้นที่อย่างถูกต้อง ในรูปแบบการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวง จนเห็นผลเป็นที่ประจักษ์ ตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติคือการขจัดปัญหาพืชเสพติด อีกทั้งได้เพิ่มพื้นที่สีเขียว เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินอย่างถูกต้อง ตามหลักวิชาการและกฎหมาย เป็นตัวอย่างการนำไปประยุกต์ใช้ตามบริบทของพื้นที่อื่น พร้อมกันนี้ได้เยี่ยมชมนิทรรศการ Hats on Heels หรือสวมหมวกให้ดอยของโครงการหลวงที่ดำเนินการขจัดความยากจน โดยส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมบนหลักวิชาการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เกิดความมั่นคงด้านอาหารสร้างรายได้จากพืชทางเลือก ที่เกิดจากผลการวิจัยของโครงการหลวงมากกว่า สองร้อย ชนิด การพัฒนาชุมชนที่สูง สี่ร้อยหกสิบแปด ชุมชน ห้าหมื่น ครัวเรือน รวมกว่า สองแสน คนได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้รับโอกาสทางการศึกษา มีสุขอนามัยที่ดี เกิดการรวมกลุ่มชุมชนเข้มแข็ง และเกิดการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ จากนั้นองคมนตรีได้เข้าพบนางคอดะฟาติวาลี ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานสหประชาชาติณกรุงเวียนนา และผู้อำนวยการบริหารสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี ซึ่งได้ชื่นชมการทำงานของโครงการหลวงในการพัฒนาทางเลือกที่เป็นแบบอย่าง นำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนของมวลมนุษย์โลก